สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราน่าใช้มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ รถ Benz S300 เครื่องยนต์ 3,000 W221 เกียร์ออโต้ปี 2007 ค่ะ รถสวยมากๆเลยนะคะ มีมูนรูฟเป็นระบบไฟฟ้าด้วยค่ะ ราคาโปรโมชั่นตั้งขายอยู่ที่ 799,000 บาทเท่านั้นนะคะ ประวัติดีใช้งานออกรถ 50,000 บาท ผ่อนสบายๆนะคะ เดือนละ 16,000 บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ ที่ 25,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะหรูหรามากๆเลยนะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีเทาปรับไฟฟ้ามี memory 3 จุดนะคะ ระบบ central lock ลายไม้รอบคัน กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะพวงมาลัย multifunction ค่ะ มูนรูฟเป็นระบบไฟฟ้าไฮโซมาก ๆ เลยนะคะ แอร์ระบบดิจิตอลค่ะ หรูหรามาก ๆ เลยค่ะ สภาพดีมาก ๆ เลยนะคะ 799,000 บาทเท่านั้น ประตูก็เป็นประตูดูดนะคะ ไฮโซน่าใช้มาก ๆ เลยค่ะ มีม่านด้านข้างนะคะ ด้านหลังก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าอีกต่างหากนะคะ หายากมาก ๆ เลยค่ะ ม่านข้างเป็นระบบไฟฟ้านะคะ แอร์ตอนหลังค่ะ ม่านหลังไฟฟ้านะคะหมูด้านหลังนั่งสบายมาก ๆ เลยค่ะ full option เลยนะคะ นี่ค่ะ อู้หลังคา หลังคาใสแจ๋วเลยค่ะ เป็นมูนรูฟนะคะ รถสวยมาก ๆ เลยค่ะ 799,000 บาทเท่านั้นนะคะ สภาพดีมากค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ full option ค่ะ หรูหรามาก ๆ เลยค่ะ ทะเบียนสวยด้วยนะคะ 301 ค่ะ นั่งสบายกว้างนั่งสบายเลยค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ แอร์แบ็กรอบคันค่ะ รถ Benz S300 เครื่องยนต์ 3,000 นะคะ W221 เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2007 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ